สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เข้ามาดูใหม่ชื่อยายหญิงนะคะ ตอนนี้ยายหญิงอยู่ที่ตอนเหนือของประเทศอังกฤษค่ะ อาทิตย์นี้ยายหญิงหยุดงานก็เลยถือโอกาสออกมาเที่ยวทำสิ่งที่ชอบคือการเดินเขาค่ะ นี้ได้ข่าวในประเทศไทยเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยดีเนาะ ก็รู้ว่าหลายๆคนก็คงจะเครียดไปด้วยเนาะกับข่าวนี้ บางทีเราออกมาหาอะไรทำกิจกรรมที่เราชอบ ก็อาจจะหายเครียดไปบ้างเนาะ เลยถือโอกาสเป็นกำลังใจให้ทหารที่อยู่แนวหน้าทุกคนที่เสียสละป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองเนาะ ก็เราอยู่แนวหลังก็เป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเดินที่ Kirkstone Pass นะคะ วันนี้อากาศสดใส แล้วก็เราจะไปจอดรถกันที่ Kirkstone Park ผับนะคะเมื่อก่อนก็จะเคยเป็นผับแล้วก็เป็นที่พักด้วยเนาะ ตอนนี้เขาแบบปิดไป 3 ปี ตอนนี้ก็เริ่มจะมาปรับปรุงใหม่ คิดว่าน่าจะเปิดให้ใช้งานเร็วๆนี้ ก็ตามไปด้วยกันเลยค่ะ จริงๆแล้วถนนสายนี้ยายก็เคยผ่านมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้หยุดที่ Kirkstone Pass ก็คือผ่านไปอีกที่หนึ่ง ก็ดูถนนก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่จอดรถจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายแค่ไหน แต่เขาบอกว่าที่จอดรถเนี่ยบางคนก็มาจอดรถแล้วก็แคมปิ้งนอนค้างคืนได้ที่นั่น บางคนก็คือเอารถบ้านมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็รถประจำทางก็มาเดินอะไรเงี้ย ก็ติดตามกันดูว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ตอนนี้ก็ดูวิวข้างทางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่Kirkstone Park Inn ค่ะ ไปกัน มาถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงที่จอดรถแล้ว ก็อย่างที่ว่ามีรถบ้าน มีคนที่แบบมาจอดแล้วก็ไปเดิน ไปแบบที่ต่างๆเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเดินที่ เดินขึ้นไปที่ เขาเรียกว่า Red screes หรือว่าอะไรนะ เส้นทาง สีแดงเหรอ เราก็แปลไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ก็ตามกันมาเลยค่ะ นี่เขาบอกว่าทางนี้ คนที่แบบเขาเดินเก่งๆเขาบอกว่า ใช้เวลา 30 นาทีขึ้นไปถึง แล้วก็ 30 นาทีลงมา แต่ว่า ร่างกายอย่าง พวกเรา เนี่ย อาจจะใช้เวลา เป็นชั่วโมง ก็รอดูค่ะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ ไปกันเลยค่ะ ก็ เริ่ม ปีนขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าเดินมาทางนี้จะเป็นแบบทางที่ชันพอสมควร แต่ว่าขาขึ้นนี่เราไม่เท่าไหร่ ก็คือต้องดูขาลง เพราะว่าต้องลงทางเดิม ไม่งั้นก็ ต้องไปลงไกลแล้วก็ย้อนเดินย้อนกลับมาที่รถ ก็เลยคิดว่าจะลงทางเดิม ตอนนี้ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ดูวิวไปเรื่อยๆ เราไม่ได้รีบร้อนอะไร แล้วก็ เหนื่อยก็หยุดอะไรเงี้ย ก็ตามประสาคนแก่ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ หยุดไปเรื่อยๆ เอาที่สบายใจเนาะเราไม่ต้องบังคับตัวเองว่าต้องขึ้นไป 30 นาที ลง 30 มันไม่ใช่ ก็คือมันอยู่ที่ระหว่างทางมากกว่าว่าเราจะ enjoy ระหว่างทางไหม ก่อนที่จะถึงจุดหมาย ก็จะมีบางช่วงที่แบบเราต้องแบบใช้ทั้งมือทั้งเท้าขึ้นไปเนาะ ก็คือเอาแบบที่เรามั่นใจและปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าบางช่วงก็อาจจะเป็นแบบหินทั้งนั้น แล้วก็บางช่วงก็อาจจะเป็นหินที่แบบมันหลุดหลุดหลุดอะไรเงี้ย ก็คือต้องระวังไม่ให้ลื่น เพราะว่าถ้าลื่นก็ 750 เมตร ลงถึงข้างล่างเลย ก็เอาที่เรามั่นใจเดินช้าๆ เพื่อและปลอดภัยไว้ก่อน อ้าว ทางก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเกือบถึงจุดสูงสุดแล้ว ก็อากาศวันนี้ก็สดใสดีค่ะ ลมนิดหน่อยทำให้แบบสดชื่นไม่ร้อนมาก นี่ก็มองลงไปก็เห็นKirkstone Pass Inn นี่ก็มองไปไกลสุดลูกหูลูกตา ยังมีไปต่ออีกนิดหน่อยค่ะ ก็ไม่ไกลละ ตอนนี้ก็ทางก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มจะราบเรียบไปเรื่อยๆ ก็ดูท้องฟ้าอันสดใสซะก่อนนะ สวยไหมล่ะ อ้าว ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มีแอ่งน้ำด้วยข้างบนนี้ อ๋อ ดูสินี่ก็คือจุดสูงสุดของ เขาเรียกว่า Red Scree นะคะ Red Screes นี่แปลว่าทางเดินที่มีอิฐหินสีแดงอะไรประมาณเนี้ย เราก็แปลได้ตามที่เข้าใจเนาะ นี่ถึงแล้วเป็นไงคะ จุดชมวิว สวยงามและสูงพอสมควร ถึงแล้ว ใครมาก็ต้องมาแตะตรงนี้ เย้ ถึงแล้วค่ะทุกคน ข้างบนนี้ก็จะเป็นมีแอ่งน้ำสองแอ่งเนาะเขาเรียกว่าธาร บ้านเราก็เหมือนกับเหมือนธารประมาณเหมือนกันนะธารน้ำอะไรประมาณนี้เนาะบ้านเราก็ใช้คำศัพท์เดียวกัน นี่ก็จุดชมวิวอีกที่หนึ่งก็มองเห็นวินเดเมียฝั่งนู้นก็สวยไปอีกแบบหนึ่งดู 360 องศา ก็วิวข้างบนนี้ สวยงามมาก ลมนิดหน่อยก็ทำให้แบบเย็นสบาย เรามาน้องแกะตกใจ พาลูกวิ่งหนีไปนู่นเลย <laughs> น่ารักน่ารักเนาะแกะ จริงๆแล้วแกะเขาแบบเลี้ยงไว้ตามธรรมชาติเลยเนาะเขาบางแกะบางตัวก็จะอยู่บนเนี้ย คือแบบไม่ได้ไปไหน จนกว่าถึงหน้าที่เขาต้องตัดขนอะไรเงี้ยก็คือเขาจะให้คนเลี้ยงแกะแล้วก็มีน้องหมาของเขามาต้อน แล้วก็ไปตัดขน พอตัดขนเสร็จแล้วเขาก็เอามาปล่อยอีก ก็คือปล่อยไว้ตามธรรมชาติหากินแบบตามธรรมชาติเลย นี่ มีขาขึ้นก็ต้องมีขาลงนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัว ลงไปแล้วนะคะ ก็เตรียม ไม้เท้าเตรียมเข่าให้ดีๆแล้วกัน เพราะว่า ขาลงนี้ จะ ยากกว่าขาขึ้น เพราะว่าขาขึ้นนี่คือปีนไม่ต้อง ระวังเข่าระวังขาอะไร แต่ว่าขาลงนี่ก็คือแบบ ต้องใช้เข่าเยอะพอสมควรดูทางลง ชันไหมล่ะ นี่ ตามกันมาเลยค่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ดูน้องแกะนอนอาบแดดสบายใจ นี่เราก็เกือบเดินถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ดู คนเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายกว่าๆนะคะทุกคนก็ นี่คนเริ่มเยอะ มองเห็นคนที่กำลัง ปีนขึ้นไปอยู่ ตอนนี้ เดินทางกลับกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยายหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ก่อนไปก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุข ปลอดภัย ไปทางไหนก็ขอให้ ปลอดภัยทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปแวะทานอาหาร ที่ผับ ระหว่างทางกลับ ขอให้ปลอดภัย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย